อืม ฮ่าฮู้สะอาดแล้ว หืม
โอ้โอ้ ไงน้องสาว ฉันจะมาอยู่ด้วยสักอาทิตย์นะ
ว้าว ผมเธอสวยจัง ฮะ อี เอออี เออ แต่ผมฉันไม่เคยเปลี่ยนเลย
ผมบางกับผมหนา
ฮ่า ฮะเอะ โอ้ หืมโอ้ ฮะ <laughs> ไม่ work แฮะ เอออ้าว น่ารักจัง <laughs> ฮะโอ้โอ้ อืมเคซี่โชคดีจังที่มีผมหนาแบบนั้น
อืมเออโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยฉันมองไม่เห็นโอ้ยเออ
ว้าว
เฮ้ย อ่า
อยากมีผมแบบนั้นบ้างจังหืม อ่าโอเค วิธีทำให้ผมดูหนาขึ้น
มาสไข่บำรุงผม
อืมฉันจะลองดูฮะ ฮะ ฮะ
ไข่มีไว้กินนะไม่ใช่มาทำแบบนี้
อืม แต่พ่อคะ
นี่อาหารเช้าพ่อนะ
อืมโถ
นี่มาร์กด้วยไข่น้ำมันเชยแล้ว
หืม
ฉันช่วยเธอได้นะอืม
ฮะโอ้ ฮะ
อือฮึ
มาสเพื่อผมหนานุ่ม
มาลองนี่กันอ่ะฮะ อ่าอ่าแบบนี้ฮะ
อืม อืม เอ้าหอมจังเลย อืม
แล้วก็รอ
อือหือ <laughs> อ่า อ้า อ้า ขอบใจ
อ่ะฮะ
เออเออ
เออ เออเออ น้องสาวมันไม่
เออ
work อะ
โอ้ไม่นะ มันไม่ได้ผล ทำไมล่ะ
เออเอ้ย เอ่ม
ฮะ ใช้สำหรับผมหนาเท่านั้นไม่ได้ผลสำหรับผมบาง โถ
โอ้
เปล่าประโยชน์
เอิม อ่ะอืมอ่าอ่า
แชมพูสำหรับผมหนา
ลองนี่สิอือฮึ
อืมอืม อาจจะช่วยได้นะฮะ โอ้ อืมน่าจะพอนะอืมอ่าฮะ อ่า ได้เวลาล้างออกแล้วอืม อ่าอืม อืมฮะอ่ะอ่ะ เออแห้งเร็วจังอืมอย่างน้อยก็มีข้อดีอยู่บ้างฮะโอ้ไหนละวอลุ่ม เออช่างมันเถอะ
อืมเออฮะเออ
ห้องน้ำว่างแล้ว
เออ โอ้น่าสงสารอืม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 เออเอยมันไม่พออ่ะ อืมอืม อืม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  อืมได้เวลาล้างออกแล้วอ่ะ เออ ส่วนที่ยากที่สุด เอออืม อืม เออเอ้ย เฮ้ย อืมอืม
อืมโอ้โอ้เฮ้ยเอาคืนมานะ
อ่าอืมอ่ะเออ เออ เออขั้นต่อไปโอ้ใช่แล้วอืม เออ อ่าฮะเอออืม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 เออเออเออ เออ เออ โอ้เอ้ยเอ้ยเออเออโอ้ เนอะ เออพังซะแล้วเหรอ เออ เออแต่ผมฉันยังเปียกอยู่เลยอ่ะโอ้ย
อ่าอากาศดีจัง ฮะ เคซี่
อะไรเล่า เฮ้ย
อืมไม่มีอะไร <laughs> โอเคหาชุดใส่ไปโรงเรียนดีกว่า อืมไม่อ่ะ อืมโอ้ฉันชอบตัวนี้อะฮะเออ เออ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอานะ
เอ
เออเออเออ
อเอ้ยอี
เออ
ลิลลี่
เออ
เออ
เออเฮ้
เออ ฮะโอ้โอ้
เฮ้
ใช้นี่สิ
สเปรย์ฉีดผม
อืมอืมโอ้ขอบใจจ้า
อือหือ อืมอืมเออ เออ อืม อืมเอ้ย โถเอ้ยเออเออ เออ เออ เอ้าโอ้โถเอ้ยไม่นะ กลับด้านนี้เองอะโถเออเออเออ เออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเฮ้ยฮึบฮึ โอ้โอ้ ไม่นะ
นี่เคซี่เราสายแล้วนะไปกันเถอะ
เออ
สวัสดีค่ะครูบีเธอมาสายนะอืม
เออ
อืม อืม
อืมนี่ เออ
ฮะ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย เออ เออ
ตกแน่นอน
เอ้ย
เฮ้ยเคซี่
อืมอืมอืมโอ้ฮะ
เธอมีโพยคำตอบไหม
มีสิฉันซ่อนไว้ในผมนี่ไงเออเออ
สาวๆ ทำอะไรกันน่ะหืม
เออคือเธอขอยืมเออเออดินสอค่ะแฮะ
โอเค
โอ้ยมันอยู่ไหนนะโอ้โอ้เอ๊ะ อะอะเอ้ยไม่ใช่อ่ะเออเอออืม
เคซี่เร็วสิ
อืม เออ เออโอโอเคอ่ะโอ้ยโอ้โอ้โอ้อะฮะ
ฮะ
อืม
เออ
ไม่ใช่อยู่ไหนอะอ๋อนี่ไงเออไม่ใช่อีกอะฮะ อ่านี่ฮะอะ
โอ้ขอบใจอืมเออ เออ เอออืม หมดเวลา
เออ
อือฮึ
เออโอ้ โทษทีนะเอออืมอืมอืมแก ว้าวอ่ะฮะ
เออเออ ไม่อ่ะ
อืม อืมอืม ฮะ ฮะ
ฮะ
ว้า
ประกวดความงาม
ว
โอ
อ๋อ้
ฉันจะสมัคร
อ๋อ ฉันด้วยอ่ะฮะอืมเอ๊ะ
อืม อืมทรงผมสำหรับเข้าประกวด โอ้อืม <gasps> นี่แหละที่ฉันต้องการหืม ฮะเอออืมอืมโอ้ยโอ้ย อ๋อไหนดูสิว่าต้องทำไง อืมโอ้แบบนี้นี่เอง อืมโอเค อืมอืมอืมหา อืม อืมโอ้ไปได้สวยนี่ฮะโอเค อืม อืมอืมอืมคราวนี้จะต้อง perfect อืม ฮะอืม มันจะต้องได้ผลแน่ๆอืมอืมเอออะไรเนี่ย พักก่อนดีกว่า
อะไรเนี่ยโอเคอืม อ่าว้าวอ่ะเรื่องจิ๊บจิ๊บ ฉันก็ทำได้อืมอืมอืม โอ้โอ้ไปได้สวยอืมอืมอืม อ้าวโอ้ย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 เฮ้ยอยากสวยต้องทน เออเอ้ยอืมเออโอ้โอ้ย อีกนิดเดียวเอออืม ฮะ โอ้ผมฉันเอ้ยพอเลย ฉันต้องจัดการอืม อืม อืมอืม เออเออเออเอ้ยอึ๊บฮึฮะฮะ โอ้โอ้โอ้ย เฮ้ยโอ้เจ็บจังเออ เออไม่นะ เออ มาลองกัน ฮะโอ้เอ๊ะได้อยู่นะ
ฮะ
อืมอืม
เคซี่
อ่ะ
ข้างหลัง
อ่ะ อืม
เอ
อืม
อ
เอ้ย
เออฟังนะ มันยังเหลืออีกวิธีหนึ่ง
ฮะ เออ
เอาล่ะสาวๆอยากให้ฉันช่วยอะไร
ช่วยเราให้เข้าประกวดด้วยเถอะค่ะ
โอ้ โอ
เราไม่รู้จะทำยังไงกับผมดี
้ อืมอ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว งั้นมาเริ่มกันเลย
โอ้
โอ้
อืม เออ
Hey girl, hey, you're looking good and I'm glowing from within. Make this day in shiny mood. You're gorgeous, you're queen.
ว้าว ฮะ
I don't need no makeup on to feel it. No, no, no. Come on, let your fear be gone and heal it. Go, go, go.
ฮะ
Just let it be.
ว้า ว
Say I'm beautiful to me.
อืมอืม
Today I'm perfect and I know that.
โอเค
I'm perfect, don't you forget. I'm perfect and I know that.
โอ้
I'm perfect, don't you forget.
โอ้โอ้ ย
โอ้
อ๋อ
อ๋อ
ว้า
ว้า
วขอบคุณค่ะ
ว
อ่าและนี่ของขวัญเล็กๆ
ฮะ
โอ้
น้อย
ว้า
ว้า
ว
ว
ๆสนุกดีนะสาว
อืมขอบคุณค่ะ
บายค่ะ
ๆบายจ้าสาวๆ
โอ้โอ้
เออเออ
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ยอืมโอ้
ฮะ เออ
โอ้ย
ผมเธอ
ผมเธอ โอ้โอ้เฮ้ยเราต้องจัดการ
ฮะ
การประกวดจะเริ่มในอีกห้านาที
เคซี่ เคซี่เราไม่มีเวลาแล้ว
เออ เออโอ้โถ่ เออเออ
บ้าจริงๆเลย
เออ โอ้เราดูไม่ได้เลยอ่ะ
การประกวดของเราจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ จบแล้วพวกเรา
เออ ไปกันเถอะ
ฉันอยากชนะการประกวดนี้
อืม ฮะ เออฮะ
จะให้เป็นแบบนี้ไม่ได้นะอืมอืม
อืมอืมอืม
โอ้สาวๆให้เราช่วยนะอ่า
เออสาวๆ อืม ฮะ อืมอ่า
อ่า
โอ้
สุดยอดอืม
อืม โอ้
โอ้ ว้าว
โอ้
อืม อืม
อ้าวว้าว
ว้าวฉันชอบทรงผมของเธอนะ
อืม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 
อ๋อ
ใช่ใช่เลย
ใครทำทรงผมสวยๆให้พวกเธอเนี่ย
พวกเธอ
อ๋อ
อืมเนี่ยเออ
เก่งมากสาวๆ มาเถอะขึ้นมาบนเวทีสิ
เออ โอ้ ฮะ
เราทำได้
เออเออเออ
ยินดีต้อนรับดาวดวงใหม่
โอ้
ขอบคุณมาก
โอ้ขอบคุณ
โอ้
และเธอ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ด้วย อ่า
อืมอืมฮะ
นี่ดูสิ
อ๋อ
เธอมีผมเหมือนเธอเลย
อ๋อ โอ้ยแย่จังเลย อืมโอ้เขายังชั่ว อืม
เออเออ
อืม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 
สงสัยอ่านหนังสือมากไป
โอ้แม่เจ้าเขาฮอตสุดๆโอ้เออ
ฮะ
เออเออ เออเออฮะนักเรียนขอต้อนรับนักเรียนใหม่จอย
เฮ้ย
ว้าว เออหวัดดี
ไง
เป็นไงบ้าง เธอมาจากที่ไหนหรอ
ผมเธอสวยจัง
ว้าวเจ๋งเลย
อืม ผมยาวนี่ น่ารำคาญจัง เออเอ๊ะอืมเออเอออุ๊ยเอ๊ะไง
ไงเมีย
ไงเมีย
เออคงไม่เห็นนะเออฮะ เออเออเออเอ้ยโอ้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 ย อ่ะอ่ะ โอ้โอ้ไม่นะแบบนี้ฉันออกไปไหนไม่ได้อะ
โอ้ผมจะสุดยอดเลย
ไม่ ฉันต้องไปแล้วอะ มาจัดการกันอืมเอ้ยฉันทำอะไรลงไปอะโอ้คิดออกแล้ว อืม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 ต้องใช้ hairpiece นะมาเรียบร้อยโอ้เออ อันนี้อ่าอ่าฮะ perfect อืมเออ เขายังชั่วเออ
อืม
ฮู้เออเออ
ฮะ
เออไง
เออเฮ้ย
อยากไปงานพร้อมกับฉันไหม
เออ
เออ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 โอ้
เออมีอาเดี๋ยว
เออเอออืม
อืมฉันสายแล้วฮะ ว้าว อ่ะ ฉันก็โพสต์แบบนั้นได้ อ่ะ
โอ้ โอ้ย โอ้
อืมอุ๊ย
โอ้เฮ้ยใส่หมวกว่ายน้ำซะ
อืมเอ้ย
อื มขอโทษค่ะ
อืมอ่าอ่าลีโอเออ นั่นเขานี่ ฮะเออ
อืมอีอี
เออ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 
เชียร์ลีดเดอร์ทำไงถึงจะได้เป็นนะ เย้
ใช่
ได้โอกาสฉันแล้ว ฮะ อือ อืมเออเออ
เออเออ
เออ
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 เอออื อืม
อืมมันสั้นไป
อืม ใช
เออ่ โอ้ โอ้โห
เออ
ฉันอยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์จริงๆนะ
อืม ส่วนฉันอยากเป็นแฟนกับลีโอเอ้ย
งานเต้นรำโรงเรียนวันศุกร์นี้
ฮะโอ้เราต้องไปงานนี้
เย้
<laughs> เอะ
ฮ่าฮ่า ลาลาลา นานานา
หืมอืมหืม อืม อืมอืม อืม อืม อ่า อืม อ๋ออืมอืม อืม
อืมโอ้
เออ
ใช้นี้ดีกว่านะ
เออ เอออืม อืมอืมอืม
อืม
อืม อืมอืม
เสร็จได้ยังอืม
อืมเออ
เออ เออ
อืม
อ่ะเร็วเข้าเตรียมตัวเถอะเราต้องไปแล้วนะ
อืม แป๊บนะ ฉันจะต้องเลิศสุดเออ เออ เออไม่ฉันไม่ชอบอันนี้ อีฮะ ต้องลองมาอีกครั้ง
สามชั่วโมงต่อมา
อืมเกือบ perfect แล้วเออฮะเอ้ยเอ้ย เอ้ย อ่ะอ่ะมันต้องโอเคสิอืม ฮะโอ้ไม่นะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้อี
โอ้อุ๊ยโอ้อุ๊ย อ่ะฉันอยากแก้ทรงผมค่ะ
โอเค
อืม
อืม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  เอออืม
ไม่
อืมอ่าเออ
ว้าว
ปังมากจ้า
อืม อืม
ห้าร้อยจ้า
ห้าร้อยเหรอเออ
อืม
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 อืมโอ้
ความจริงก็คุ้มอยู่นะ
ต้องรอคิวยาวจริงๆเลยแฮะ
ไงลีโอฉันไปด้วยได้ไหม
ฉันไปด้วยได้ไหม
เออ เออคือ
อืม
เอ๊ะขอเช็คความสูงก่อนนะครับ
เออเออ
เออ
ฮะ
เออโอเค
เออ
<laughs> โอ
อืม
้
เออ
อืม
โอ้เย่
เออเออเออ
อืมอืม ไม่ผ่าน
โอ้ไม่นะ
เชิญก่อนเลย
อืม อืม
อืม เดี๋ยวฉันกลับมานะ อ่ะเออเออ
อืม อืมอืมออกไปเลย
เออ โถไม่ผ่านอีกแล้วฮะ อืมฉันต้องชั่งน้ำหนักดูก่อนอะ อะไรเนี่ย ฮะไม่มีทางแต่เดี๋ยวนะเพราะกิ๊บติดผมนี่เองอะ เออเออเออ โอ้ก็ยังชั่ว เออเออเอาทีนี้ก็กินได้แล้ว
อืมอืม
แล้ว หืม อะไรเนี่ย
โอ้ เธอเท้านอนทั้งผมเปียกๆแบบนั้นเหรอ
เออ เออ ดูเหมือนเธอจะไม่มีเคล็ดลับอะไรอะแต่ผมของเธอเจ๋งแบบนั้นเอง
อ๋อ ตีสามแล้วเหรอเนี่ยฮ่า อืมอืมอืมเออ เออ เออเออเออ อืมอ๋ออืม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  เป็นผมที่ห่วยที่สุดในโลกเลย
งานเต้นรำโรงเรียน ฉันต้องดู perfect แล้วจะใส่อะไรดีอ่ะอืมชุดนี้เอออืมเออ เออ บางทีฉันน่าจะตัดผมหน่อยนะ โถเฮ้ยมันติดอ่ะ อืม โอ้ perfect และห้ามลืมโทรศัพท์อือหือเอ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 อเฮ้ย อ่าอ่าอืม โหมันต้องได้สิโอ้ อากาศเย็นนิดๆนะอืม อืมอ่ะอย่างนั้นก็ช่วยได้อะ เบลล่าอยู่ไหนเราจะสายแล้วนะ
เราจะพลาดงานเต้นรำนะ จะมัวนอนไม่ได้นะฉันต้องไปแล้วโอ้ โอ้โอ้ มันต้องดีแน่นะคาร่าคาร่าจะช่วยมาเต้นกับพวกเราได้ไหม
อ๋อใช่ใช่โอ้โอ้ นะ
เออ Y E S A
โอ้
A
ไปกันเถอะเยี่ยมเลยโอ้
ตกลงจะว่าไงเราไปงานเต้นรำด้วยกันไหม
เอิม โอ้ พูดจริงเหรอเย้
อ่า เยี่ยมเลยเออเออเออไปกันเลยไหม
เออเย้
อ่า
เวลาของเชียร์ลีดเดอร์แล้ว ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
โอ้
อ่ะ อ่ะ
วู้ฮู้
อ่ะ
วู้ฮู้ โอ้
ว้าว
เอ้ย ฮะอะไรเนี่ย
ฮะเกิดอะไรขึ้นนะ
เออ โอ้
เย้
ว้าวเย้
สุดๆเลย
ขอบใจนะ
เธอช่วยเราไว้อะ อืม
ขอบใจนะเธอช่วยฉันไว้
เออไม่เป็นไรจ้ะเธอได้เข้าร่วมทีมของเราแล้วอืมค่ะ
ตอนนี้เธอได้เข้าร่วมทีมของเราแล้วอืม อ่า
อ่า